วันนี้มาทำเมนูต้อนรับปีใหม่กันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เครื่องก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีหมูสับอยู่ด้วยจ้ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยเด้อจ้า สับนะคะพี่น้องจ้า แล้วก็จะสูตรบ้านข้อยก็จะบีบมะนาวไปนะคะ แล้วก็จะมาคั้นเด้อจ้ะ มันต้องใส่เกลือไปด้วยเนาะ แม่นบ่เหรอ คั้นเนื้อก่อนจ้ะ ใส่เกลือ แล้วก็คั้น ก็จะเอาเครื่องลงเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็มีตะไคร้ ใบมะกรูด หัวหอม กระเทียม ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีจ้ะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกป่น ชูรส น้ำปลา แล้วก็คนจ้ะ แล้วเราก็จะมีหนังจ้ะ ใส่ไปเลย เยอะๆ แล้วก็ตับ ตับหมู เติมอีกจ้ะ เติมเครื่องอีกนิดนึง แล้วก็รอบนี้ก็จะมี ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว อยากกินลาบจ้ะพี่น้องในวันปีใหม่ หอมข้าวคั่วมาก ลาบคั่วบ้านข้อยจ้ะพี่น้อง